สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย หรือสายด่วนปิดด่วนเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 083437 นะคะ 4753 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการเหมือนเดิมเลยค่ะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ มาใน EP ที่ 384 ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ เพียงองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก รายการที่ 1 กันเลยนะคะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันนะ รายการแรกนะคะ รายการที่ 1 นี้ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากค่ะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เหรียญนี้ เนี่ยนะคะ รู้แต่ว่าเป็นพิมพ์ผ่าปากนะจ๊ะพี่ สวยเก่าเคยผ่านการใช้งานมา เส้นผ่าปากติดเห็นชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เส้นผ่าปากนะคะ ติดเห็นชัดเจนแบบนี้เลยเดิมๆเลยค่ะ รายการที่1นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่1 รายการต่อไปนะคะ รายการที่2 รายการที่2นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตานะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ ลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ สวยๆเดิมๆทองแห้งๆรักแห้งๆค่ะ ร่อนๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่2 300 บาท พระปิดตานะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ รู้แต่ว่าเป็นพระเนื้อผงนะ ลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่2 รายการต่อไปนะคะ รายการที่3ค่ะ รายการที่3นี้นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่เนื้อสีออกเงินๆนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่เนื้อออกสีเงินๆแบบนี้เลย สภาพเก่า เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีออกเงินๆสภาพเก่า ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเส้นเหรียญสวยๆนะคะ เส้นเหรียญสวยๆ เนี่ยค่ะ ขอบข้าง เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่3 300 บาทค่ะ รายการที่3เหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ300 บาทรายการที่3เนี่ยนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักลงปิดทองค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลย องค์นี้นะคะเป็นเนื้อผงคุกลักค่ะ สีสวยเก่าๆสภาพดีเนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อผงคุกลัก รายการนี้ค่ะ รายการที่ 4 300 บาท รายการที่ 4 นะคะ 300 บาทค่ะ เนี่ยนะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 4 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 5 รายการที่ 5 นี้ค่ะ เป็นพระรอดเนื้อดินนะคะ พระรอดเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ ใบหูติดเห็นชัดเจนเลยนะคะ สีดำๆเป็นคราบลาดำค่ะ ทั่วทั้งองค์ พระรอดเนื้อดินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อดินแห้งๆค่ะ 300 บาท รายการที่ 5 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 6 รายการที่ 6 นี้ค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆ เหรียญหล่อโบราณ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ สวยเดิมเก่าๆ เนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวแห้งๆแบบนี้เลย ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อรายการนี้นะคะ รายการที่ 6 300 บาทค่ะ รายการที่ 6 เนี่ยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 6 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายค่ะ องค์นี้เนี่ยนะคะ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเก่าๆแห้งๆค่ะ ด้านหลังปั๊มตาเจดีย์นะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ เนื้อหนึบๆเก่าๆ เม็ดแร่มวลสารชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ องค์นี้ เม็ดแร่สวยๆมวลสารชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบอา ไม่ทราบกุนะคะ องค์นี้ ด้านหลังปั๊มตาเจดีย์แบบนี้เลย รายการที่ 7 ค่ะ 300 บาท รายการที่ 7 300 บาทนะคะ รายการที่ 7 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 8 เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักลงรักอา พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ ถักเชือกปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อผงคุกลัก ถักเชือกเก่าๆปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลยค่ะ พระกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ สวยๆเนื้อผงแห้งๆค่ะ เนื้อผงคุกลักนะคะ แบบว่าแห้งมากนะคะ เนื้อผงคุกลักแห้งมาก องค์นี้นะคะเป็นรายการที่8ค่ะ300 บาท รายการที่8พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะจ๊ะพี่ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยค่ะ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่8 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่9เป็นพระนางพญาเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะพระนางพญาเนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะสวยๆเนื้อดินแห้งๆเม็ดแร่เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เม็ดแรกผุดเห็นชัดเจนเลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่9 300 บาทค่ะ รายการที่9เนี่ยนะคะ300 บาทนะคะ รายการที่9ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่10รายการที่10นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลยมีเม็ดแร่ติดมาด้วยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ มีเม็ดแร่ เป็นเนื้อสีทองสีสวยเลยค่ะ สภาพดีนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ ใต้ฐาน รายการนี้นะคะเป็นรายการที่10ค่ะ300 บาท รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ มีเม็ดแร่300 บาทค่ะ รายการที่10เป็นเนื้อสีทองนะคะ300 บาทนะคะ รายการที่10รายการต่อไปค่ะ รายการที่11ค่ะ รายการ11เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้นะคะ สภาพใช้ เนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพใช้ค่ะ ตัวเหรียญเป็นปี2467สวยเดิมเก่าสภาพใช้นะคะ เนี่ยนะ รายการนี้ค่ะ รายการที่11นะคะ300 บาท รายการที่11ค่ะ300 บาท เนี่ยนะคะ300 บาทค่ะรายการที่11รายการต่อไปนะคะรายการที่12รายการที่12นี้นะคะเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินหน้าตาเห็นชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยค่ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะพระผงสุพรรณด้านหลังค่ะด้านหลังติดรอยนิ้วมือเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะเป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆมีคราบลาดำนะคะคราบลาดำตามซอกเห็นชัดเจนเลยนี่นะคะพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะสวยเก่าเนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยค่ะรายการนี้รายการที่12 300 บาทค่ะรายการที่12เนี่ยนะคะ300 บาทค่ะรายการที่12สวยเลยนะคะ ราดำชัดเจนเลยเป็นเนื้อดินแห้งๆ300 บาทรายการที่12รายการต่อไปนะคะรายการที่13เป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะเป็นผิวสีแบบนี้เลยนะคะเป็นผิวสีตามรูปเลย นี่นะคะเหรียญหลวงพ่อกันปี2469นะคะเป็นเหรียญออกสีเงินเงินแบบนี้เลยค่ะ สีเหรียญเป็นแบบนี้เลยนะคะด้านหลังเป็นยันนะคะสีสวย ขอบข้างค่ะขอบข้าง ไม่ค่อยชัดนะคะขอบข้าง อ่ะเนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะเป็นเนื้อสีผิวแบบนี้เลยค่ะรายการที่13 300 บาทนะคะรายการที่13เหรียญหลวงพ่อกันปี2467นะคะ300 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่14เป็นพระไพลีเนื้อสีทองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระไพลีสวยๆเนื้อสีทองสภาพดีเกล็ดกระดี่เห็นชัดเจนแบบนี้เลย นี่นะคะ พระไพลีนะคะ เกล็ดกระดี่ขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลยสภาพองค์พระเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะพระไพลีนะคะเป็นเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้รายการที่14ค่ะ300 บาท300 บาทนะคะรายการที่14รายการต่อไปค่ะรายการที่15รายการที่15นี้นะคะเป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ นะคะพระสมเด็จเนื้อผงเนื้อหนึบๆเก่าๆนะคะผิวนวลสวยราดำชัดเจนเลยค่ะ เนื้อผงนะคะแห้งๆเก่าๆ เห็นมวลสารชัดเจนแบบนี้เลย นะคะพระสมเด็จนะคะรายการนี้เป็นรายการที่15 300 บาทค่ะรายการที่15เนี่ยนะคะ300 บาทค่ะรายการที่15 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ของดีของเด็ดของราคาถูกนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการกันเหมือนเดิมเลย นะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะนะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 15 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 16 รายการที่ 16 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเอมเนื้อสีทองเก่าๆมีคราบลาดำด้วยนี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเอมนะคะ เป็นเนื้อสีทองสีสวย มีคราบลาดำเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่าตามซอกก็เห็นชัดเจนเลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 16 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 16 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 17 ค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆปิดทองด้านหน้ามาแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆมาแบบนี้ เนื้อผงนะคะ เก่าๆแห้งๆเลยนะคะ ลักล่อนๆทองล่อนๆแบบนี้ไม่ทราบกุ 300 บาทค่ะ รายการที่ 17 300 บาทนะคะ รายการที่ 17 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 18 รายการที่ 18 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเนื้อผงเนื้อหนึบๆเก่าๆแน่นๆหนึบๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ มวลสารเห็นชัดเจนเลยค่ะ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่ 18 300 บาทนะคะ รายการที่ 18นี่นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 18 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 19 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่เนื้อทองแดงรมดำนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพใช้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย เนี่ยนะคะขอบข้าง สวยดูดีแบบนี้เลยค่ะเหรียญนะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดีสภาพใช้รายการที่19นะคะเหรียญนี้300บาทค่ะรายการที่19รายการต่อไปค่ะรายการที่20เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสีทองเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อสีทองสวยๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ สวยเก่าสภาพดีดูดีแบบนี้เลย นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เดิมๆเลยนะคะองค์นี้รายการนี้นะคะรายการที่20 300บาท รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ300บาทรายการที่20รายการต่อไปค่ะรายการที่21นะคะรายการที่21เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำเป็นเหรียญรุ่นเจริญพรบนปี2517นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรบนปี2517ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพเก็บมาแบบนี้เลยค่ะสวยเลยนะคะเหรียญ ตัวเหรียญนี่คือสวยเลยขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะเป็นเหรียญรุ่นเจริญพรบนปี2517เนื้อทองแดงรมดำค่ะมีโค้ด รายการที่21นะคะ300บาท300บาทนะคะรายการที่21รายการต่อไปค่ะรายการที่22เป็นเหรียญหล่อคอน้ำเต้านะคะเหรียญหล่อคอน้ำเต้าไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะเห็นเจ้าของเดิมเขาเรียกมาแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นรอยยันแบบนี้เลยค่ะ เนื้อสีทองสีสวยมีคราบลาดำนะคะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยสภาพเหรียญเคยผ่านการใช้งานมานะคะรายการนี้เป็นรายการที่22 300บาท300บาทนะคะรายการที่22พี่ๆท่านไหนนะคะสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะจะได้ไม่พลาดนะคะของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ300บาท4องค์ 1,000 จะส่งฟรีทุกรายการกันเหมือนเดิมเลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ ได้พาตรงตามรูปทุกรายการเลยค่ะรายการนี้เป็นรายการที่22 300บาท รายการต่อไปนะคะรายการที่23 รายการที่23นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อสีเงินนะคะองค์นี้นะคะไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าหรือเปล่านะคะองค์นี้นะไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าหรือเปล่าสวยๆเก่าๆเป็นเนื้อสีเงินแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปี2513ค่ะ เหรียญสวยเหรียญเดิมๆเลยนะคะ สวยๆเดิมๆมาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ใบหน้าท่านชัดเจนดูดีองค์พระท่านนูนๆขึ้นมาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่23ค่ะ300บาท300บาทนะคะรายการที่23รายการต่อไปค่ะรายการที่24เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆเนื้อผงแห้งๆแบบนี้เลยรายการที่24ค่ะ300บาท พระปิดตาพิมพ์นี้นะคะเป็นเนื้อผงคุกลัก300บาทค่ะรายการที่24รายการต่อไปนะคะรายการที่25ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะวัดช้างให้เนื้อสีเงินนะคะองค์นี้เป็นเนื้อผิวแบบนี้เลยค่ะไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะเส้นเหรียญสวยๆเห็นชัดเจนค่ะใบหน้าท่านชัดเจนแบบนี้เลย นะคะด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีขอบเหรียญดูดีนะคะเนี่ยนะ นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่25ค่ะ300บาท เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะเป็นเนื้อสีเงินสวยๆสภาพดีแบบนี้เลย300บาทค่ะรายการที่25รายการต่อไปนะคะรายการที่26ค่ะ เป็นพระปิดตานะคะหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบเนื้อผงนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อผงคุกลักหรือเปล่านะเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบนะคะ มีคราบลักด้วยนะคะสวยๆเก่าๆแห้งๆเลยค่ะสภาพใช้รายการนี้นะคะ300บาท300บาทค่ะรายการนี้ รายการที่26นะคะ300บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่27ค่ะเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์หัวโตเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์หัวโตนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะสภาพเหรียญเคยผ่านการใช้งานมา สภาพเหรียญนะคะเคยผ่านการใช้งานมารายการนี้นะคะเป็นรายการที่27 300บาทค่ะรายการที่27 เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์หัวโตนะคะ เป็นเหรียญรุ่นมงคล5นะคะ เหรียญนี้ สวยๆเลยค่ะ สภาพใช้ รายการที่ 27 นะคะ300บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 28 เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อผงนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะสวยๆเลยนะคะสวยๆเลย เดิมๆสีดำๆเป็นคราบลาดำนะคะสวยๆแบบนี้รายการที่ 28 ค่ะ300 บาท รายการที่ 28 นะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการเซตแล้วนะคะพี่รายการเซตนะคะวันนี้มีมาเซตเดียวนะองค์ละ500 บาทนะคะรายการเซต นะคะ องค์ละ500 บาทค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มรายการองค์ที่1กันเลยเนาะองค์ที่1นะคะ องค์ที่1เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อสีเงินค่ะ นี่นะคะเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อสีเงินเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยเก่าสภาพดีขอบเหรียญสวยค่ะมีบ่า เนี่ยนะคะขอบเหรียญนะคะสวยมีบ่าแบบนี้เลย เนี่ยนะคะมีบ่าแบบนี้เลย มีบ่าตรงห่วงนะคะเหรียญ หลวงพ่อแดงนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้เนาะ เหรียญปี2503ค่ะเนื้อสีเงินมีบ่านะ500 บาทค่ะองค์นี้500 บาท500 บาทนะคะรายการต่อไปค่ะรายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีด เนี่ยนะคะหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะสวยๆเก่าๆสภาพดีใบหน้าท่านชัดเจนแบบนี้เลย นะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะใต้ฐาน500 บาทค่ะ500 บาทรายการนี้500 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะรายการต่อไป เป็นหลวงปู่ทวดค่ะหลวงปู่ทวดเนื้อผิวแบบนี้เลยเขาเรียกเนื้อผิวอะไรก็ไม่ทราบนะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ เนื้อผิวแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเขียนว่าเฉลิมพลนะคะด้านหลังเขียนว่าเฉลิมพล เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดด้านหลังมีโค้ดเฉลิมพลนะคะสีสวยสภาพดี กระไหล่ทองเดิมเนี่ยนะคะ500 บาทนะคะ500 บาทรายการต่อไปค่ะรายการต่อไป เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์องค์นี้นะคะจะเป็นเนื้อขันเงินนะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อขันเงินนะคะสีสวยแบบนี้เลยค่ะ เนื้อสวยผิวสวยนะคะ เก่าสภาพดีมากเนี่ยนะคะ500 บาทนะคะ500 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปเป็นพระหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีขอโทษทีค่ะ หลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือนะคะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมค่ะนี่นะคะ ขอบข้าง หลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือนะคะ สวยๆเดิมๆเก่าๆแบบนี้นี่นะคะ500 บาทค่ะ500 บาท รายการเซตนะคะ รายการเซตองค์ละ500 บาทนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สายด่วนค่ะ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ได้พาตรงตามรูปทุกรายการค่ะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่านะคะ แล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันค่ะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ